วิธีการหาทรัพย์มาขายทำยังไง เพราะว่าเป็นคำถามช็อตเด็ดมากเลย หลายๆคนทำงานมีแต่สำเนาโฉนด แต่หาเจ้าของไม่เจอทำยังไง ให้เริ่มแรกเลยนะคะ จากหมู่บ้านที่คุณอยู่ ถ้าคุณอยู่คอนโด คุณอยู่ทาวน์เฮาส์ คุณอยู่ทาวน์โฮม หรือคุณอยู่โครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรก็แล้วแต่ ตำแหน่งแรกเลย ให้คุณใช้เป็นตำแหน่ง A เป็นตำแหน่งที่คุณอยู่นะคะ ตำแหน่ง A แล้วก็หาประกาศขาย การหาประกาศขายจะมีหาได้สองแบบ ออนไลน์กับออฟไลน์ เริ่มแรกจะให้คุณฝึกหาออนไลน์ก่อนเลย ให้พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าขายหรือซื้อหรือเจ้าของขายเอง อะไรก็ได้ แล้วก็ต่อด้วยโครงการที่คุณอยู่ เช่น คอนโด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม หรือบ้านเดี่ยว แล้วก็พิมพ์ชื่อโครงการเข้าไปและพิมพ์ชื่อถนนเข้าไปด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะมีประกาศขายเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณก็ list รายการออกมาว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือการหาออนไลน์ แล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการหาออฟไลน์ คือคุณมีรายชื่อ มีข้อมูลอยู่แล้ว คุณก็ลงพื้นที่ไปดูค่ะ เพื่อสำรวจอีกครั้งหนึ่ง ว่ามีคู่แข่งในตลาด มีใครขาย มีใครขายบ้าง อาจจะมากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงก็ได้นะคะหลังจากนั้นพอคุณได้จากตรงนี้แล้ว คุณจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วในโครงการที่คุณอยู่เนี่ยเงินอยู่รอบๆตัวคุณเลย อย่างเช่น ถ้าในโครงการที่คุณอยู่มีทรัพย์สินราคา สี่ ล้านบาท นั่นหมายถึงคุณได้คอมมิชชั่นคิดเล่นๆนะคะ แค่ สามเปอร์เซ็นต์ คุณได้มีรายได้จากตรงนั้น แสนสองแล้วค่ะ นี่เฉพาะ หนึ่ง ยูนิตนะคะ แล้วคุณลองดูสิคะ กี่ยูนิตที่ประกาศขายในโครงการ รู้ก่อนได้เงินก่อนนะคะ รัศมีต่อไปนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่าการทำ farming เริ่มแรกจากให้คุณอยู่ที่พื้นที่เดียวกันที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่คุณคุ้นเคย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คุณคุ้นเคย อย่าลืมนะคะ ถ้าการทำ farming หนึ่ง ต้องเป็นพื้นที่ที่คุณคุ้นเคย และต้องเป็นทำเลที่คุณคุ้นเคย เพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปหาทรัพย์เนี่ย คุณจะมีความแม่นยำมากกว่า ให้ขีดวงไปเลยว่ารัศมี ห้า กิโล ห้า กิโลมีโครงการอะไรบ้าง หารูปแบบเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ ทั้งหมดเลย ให้หาแบบนี้ให้ครบทั้งหมดนะคะ ยิ่งคุณหาเยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งทำงานได้ดีมากเท่านั้น เงินยิ่งอยู่ได้เยอะมากเท่านั้น ทีนี้หลังจากนั้นให้คุณไกลออกไปอีก สามารถทำต่อไปได้อีกนะคะ รัศมี สิบห้า กิโล ไม่สมควรเกินนี้นะคะ ในรูปแบบของคนที่เพิ่งฝึกแล้วก็เริ่มต้น ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เวลาที่พอเวลาคุณโทรเข้าไปหาผู้จะขาย แล้วก็แนะนำว่าคุณเป็นนายหน้าและให้บริการ กลุ่มผู้จะขายมีดังนี้ค่ะ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเขารอนายหน้าค่ะเขารอนายหน้าเขาอยากให้นายหน้าไปช่วยขายค่ะทีนี้กลุ่มตรงนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เรื่องยากทีนี้ลองมาดูกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มนี้ค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มที่ ขอปรึกษาครอบครัวดูก่อนปรึกษาภรรยาปรึกษาสามีปรึกษาพ่อแม่ดูก่อนนั่นหมายถึงกลุ่มลังเลค่ะเขายังไม่ไว้วางใจมากพอว่าเขาจะในให้นายหน้าดีไม่ดีนายหน้าจะเอาไปแล้วทำงานไหมทีนี้ลองมาดูกลุ่มนี้ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ต้องการนายหน้าค่ะเขาไม่เอานายหน้าเลย หลายหลายคนนะคะถามว่า เอ่อพี่นัทคะเวลาที่เราจะทำยังไงดีกลุ่มนี้เขาไม่เอานายหน้าเราจะพูดยังไงคะให้เขา หันมาสนใจนายหน้าแล้วมาฝากขายนายหน้าแนะนำนะคะว่าเขาไม่เอานายหน้าเขาไม่สนใจนายหน้าไม่ใช่หมายถึงเขาไม่ชอบนายหน้านะคะเขาอาจจะมาเรียนก่อนคุณแล้วก็ได้แล้วเขาก็กลับไปขายเป็นแล้วถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ค่ะให้คุณขีดแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณกากบาทเลยค่ะ ถ้าคุณจะเสียเวลาทำให้เขาเปลี่ยนใจมาเป็นขายมาเป็นจ้างนายหน้าให้นายหน้าทำงานให้คุณมาไฟท์กลุ่มนี้ค่ะมาไฟท์กลุ่มนี้เปลี่ยนจากกลุ่มที่ลังเลให้เป็นกลุ่มที่ใช่ง่ายกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ได้ผลกว่าลองทำดูนะคะนี่คือเบื้องต้นนะคะถ้าสนใจให้มาฝึกเรียนก่อนเลยได้นะคะเรามีคอร์สฟรีให้คุณสามารถทดลองมาเรียนได้แล้วถ้าเกิดคุณสนใจสามารถติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ